ทันTech
การขายสินค้าออนไลน์นอกจากเราจะมองตลาดภายในประเทศแล้ว ตลาดต่างประเทศก็เป็นที่น่าสนใจไม่แพ้กัน ซึ่งก่อนที่คุณจะลงทุนไปซื้อสินค้ามาขาย ควรมีการศึกษาข้อมูลจากตลาดออนไลน์หลายๆแห่งก่อน เพื่อประกอบการตัดสินใจ ว่าสินค้าชนิดใดที่ฝรั่งหรือชาวต่างชาติต้องการ เมื่อนำมาขายจะได้ขายออกง่าย ไม่เหลือค้างสต็อก เว็บขายสินค้าออนไลน์ที่ทั่วโลกนิยมใช้กัน ไม่ว่าจะเป็น eBay Amazon Alibaba Walmart มีคนเป็นจำนวนมากนำสินค้าไปขาย ดังนั้นถ้าคุณต้องการให้สินค้าโดดเด่นน่าสนใจ จำเป็นต้องวิเคราะห์ให้ดีว่าผู้บริโภคต้องการอะไร โดยส่วนใหญ่แล้วสินค้าของไทยที่ขายดีในเว็บไซต์ออนไลน์มีอยู่หลายประเภท เช่น สินค้ามวยไทย อะไรก็ตามที่เกี่ยวข้องกับมวยไทย ไม่ว่าจะเป็นเสื้อ กางเกงมวย หรือนวมชกมวย จะขายดีมาก โดยลูกค้าที่ซื้อส่วนใหญ่จะอยู่ในแถบทวีปยุโรปและอเมริกา สินค้าที่เกี่ยวข้องกับการทำสปา เช่น เทียนหอม กำยาน ลูกประคบ เอกลักษณ์สำคัญของสินค้าประเภทนี้คือกลิ่นที่หอมอบอวล ซึ่งบางกลิ่นมีเฉพาะในประเทศไทยเท่านั้น เช่นกลิ่นดอกกล้วยไม้หรือกลิ่นดอกมะลิ โดยลูกค้าที่ซื้อไป นอกจากจะใช้ในการบำบัดแล้ว ยังสามารถใช้ประดับตกแต่งบ้านได้อีกด้วย เครื่องนุ่งห่มประเภทกางเกงชาวเล ด้วยคุณสมบัติของเนื้อผ้าที่บางเบาใส่สบาย และมีจุดเด่นที่สำคัญคือ free size ไม่ว่าคุณจะอ้วนจะผอม ก็สามารถซื้อไปใส่ได้โดยไม่ต้องกังวลเรื่องขนาด ทำให้กางเกงเลได้รับความนิยมจากชาวต่างชาติ ตำราอาหารไทยและเครื่องแกงไทย เป็นอีกสิ่งหนึ่งที่ขายดี เพราะอาหารไทยได้รับการยกย่องจากทั่วโลกว่ามีรสชาติที่อร่อย มีส่วนผสมของสมุนไพร ทำให้ดีต่อสุขภาพ ซึ่งชาวต่างชาติบางส่วนชอบการทำอาหารรับประทานเองในวันหยุด ตำราอาหารและเครื่องแกงที่วางขายในซุปเปอร์มาร์เก็ตจึงเป็นที่ต้องการ เช่น เครื่องต้มยำ แกงเขียวหวาน ส่วนตำราอาหารควรเป็นแบบสองภาษาและมีภาพประกอบสีสีสวยงาม เพื่อให้ผู้อ่านสามารถทำตามได้โดยง่าย พระเครื่องที่เป็นสินค้าสำหรับเช่าบูชา สินค้าประเภทนี้น่าจะเป็นสินค้าที่มีคู่แข่งน้อยที่สุด เพราะจะมีเฉพาะผู้ขายที่เป็นคนไทย จุดเด่นพระเครื่องของไทยคือมีลวดลายศิลปะที่สวยงาม ประกอบกับความเชื่อในอำนาจพุทธคุณต่างๆ ซึ่งลูกค้าที่ซื้อก็จะมีทั้งซื้อเพราะความศรัทธา และซื้อเพราะความชอบส่วนบุคคล นอกจากสินค้าที่ยกตัวอย่างมายังมีสินค้าอื่นๆอีกหลายประเภทที่ได้รับความนิยมจากลูกค้าชาวต่างชาติ ไม่ว่าจะเป็นเสื้อและของใช้ลายกระทิงแดง ยาหม่อง ของแต่งบ้าน เครื่องใช้บนโต๊ะอาหาร ผ้าไหม เครื่องเบญจรงค์ เครื่องปั้นดินเผา เหรียญและธนบัตรเพื่อการสะสม ก็ได้รับความนิยมเช่นกัน